เอวขวามือต้องมาแล้วนะ มา
ใจจังมาเจอแม่ห่างยกจำเมตตาหล่อนตั้งนาอายุนาไว้คนสาวสองหน้าตาท่าทางอ่อนเต้นแต่มีเสน่ห์เป็นกลองบอกเธอที่เคยครอบครองเขาปล่อยให้น้องมาได้กัน
จะบอกคนเดิมก็ปล่อยให้น้องมาได้กัน
จากการจับใจบอกใจแล้วก็ต้องหัน ไม่คงไล่กลางทางไปมันก็พอตายดีแม่ห้างมหาเสน่ห์ที่มาสาวสาว
แม่ห้างยังเจ้าจะบอกสาว
โอ้ยน้องไอ้ที่ต่อจอจันละสาวแม่ห่างคนงามเขาไม่เคยเคยมีแฟนหน้าตามันธรรมดาเกินแล้วนางกันเกินขึ้นแก้วเคยบอกก็พ่อว่าบอกเป็นปัญหาทางไอ้ปากเอวโอ้มักได้ดอกไอ้ว่าเลยแม่ห่างคนไทย สบายใจเจอไกลพูดคุยก็สวยสวยจนชมพูดกับผู้น้องคือเย็นแล้วถึงเป็นแม่ห่างแต่บอมีห่างเกินมาทอง การเจ้าผู้มาขอเป็นผู้เป็นน้องก็เลยนิยม
นิยมนิยมที่แสนนิยม
อยากแม่อยากเบิ่งอยากลองอยากลองเป็นคุณตามสมแม่หักจากสาวตาคงเลยเป็นคนรักแต่แรงมาถึงที่รักที่มันมาไม่เป็นปัญหาเลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาหยังเลย ก็เลยหัวตาแม่ห้างทางนี้ดา ดีดีเมืองสงขลาหน้านี้ที่สุดที่ต้องอาจอเฮ้ยจุดจอจุดจอจุดจอจอจอเฮ้ยจุดจอจุดจอจุดจอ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 
ทุกคนทุกคน เงินครับหน้าตาคดีหุ่นคดีเด้ามาเป็น
เออ
พี่ยู พี่เด้าไม่เป็นพี่เด้าไม่เป็นเลย
พร้อมไหมยัง เอาเดี๋ยวทางนี้เขาจะส่งเข้าประกวด
อุ้ยเด้าแล้วทุกคน ไปไปจับเลย
ไม่เคยเห็นการเจาะที่สู้ชีวิตมากขนาดนี้เลย
อะไรนะ
เขาสู้ชีวิตมาก
มาทัวร์สามวันนี้เนี่ย คนอวบๆเขามาแรงเนี่ย
มาแรง มาแรงทั้งสามเลยทั้งสามวันเลย
ใช่
อย่าบอกนะว่าคนใส่แว่นจะให้เขาอุ้มเนี่ย
นี่แหละนี่แหละสาวอวบสาวอวบ มา ก็เบยโอว่าสาวแม่ห้างดังนี้ดังที่ดีอีเดินสมผักกานั่งนี่คือสิ่งที่ดีต้องการเพราะเฮ้ยจ้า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 เฮ้ยจ้าจ้า จ้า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 
ตำรวจ เอฟ ซี เมาเก้า
โอ้โห เอาเดี๋ยว ซ้ายแล้วขวาแล้ว ด้านหลังส่งเข้าประกวดไหม ไม่มีเลย
มาขอแก้ตัวอีกหนึ่งรอบอ่ะหนึ่งรอบแล้วกันอ่ะหนึ่งรอบอ่ะ
เอาเอาเอาได้ได้ได้
ถอดถุงเท้าแล้ว
เอ้ยโอ้สาวแม่ห้างนางนี้ดาวอีดีเดินสอบประกาศนางนี่คือสิ่งที่ดีต้องการเพราะเฮ้ยจุดจ้าจุดจ้าจุดจ้าจ้าจ้าเฮ้ยจุดจ้าจุดจ้าจุดจ้าจ้าจ้าเฮ้ยจุดจ้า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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเอฟ
ผมว่า
ทุกคนเคยเห็นคนเด้าเด้าเยอะจนปั้นเด้าตายไหม
อ่า
นี่แหละ ปั้นเด้าตาย ยาสังเกงยาสังเกงก็เพ่งแม่ห่างยาสยางเด้าดูหลาย
อ่ะ ผมก็อยากเห็นทางนี้เด้าแบบเด้าตายๆเลย
ว่าแล้วเพลงนี้ขึ้นมาเป็นสิบนาทีแล้ว
ก็เบยโอสาวแม่ห้างนางนี้ดังอีดีอีเดินสมผักกาดนางนี่คือสิ่งที่ดีต้องการก็เฮ้ยจิจ้า จิจ้า จิจ้าจ้าจ้า จิจ้า จิจ้า จิจ้าจ้าจ้าจิจ้าจ้าจ้าจิจ้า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 
คนยืนเบิ่ง
โอ้ส่งตัวแทน
อย่าส่งตัวแทน
มา
เขาเอ้ยหัวสาวแม่ห้างนางนี่ดาวที่ดีที่เดือดสมประการนางนี่คือสิ่งที่พี่ต้องการขอ
เฮ้ยจิจ้า จ้าจ้าจ้า
ดูดไงที่มาหลายคนกันหน้าสามพันบ่พัง จังสามละมันบ่ห่างจังก็พอได้ดอกเบียร์พวงชีวิต ตามแม่ห้าง เร็ว
โอ้โห เสียงปรบมือให้กับจังหวะเอวของเขาหน่อยแล้วกันครับ
ยังไหวยังไหวนี่แหละการร้องในห้างนี่แหละคือการซ้อมมวยของผม ทุกวัน โอ้ยพ่อถอพ่อถอ เอางี้เอางี้เอางี้เดี๋ยวผมบอก พี่ เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง พิมพ์เข้าไปในในใน YouTube ไปเปิดร้องในในห้องเด้อ
อ่า
อะไรนะ เขาก็เจาะตลอดอยู่แล้วมั้ง เอางี้เอางี้เอางี้ ไปไปไป ไป
อ่ะ
คืนนี้อัดคลิปแล้วให้เขาเปิดดูนะ
ยิ่งยิ่งหนัก เอออยากดูสด
โอ้ยกูเมื่อยเด้
อ่ะ เอาเอา
อ่ะแล้วแต่คุณเลยนะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะเจาะเดี๋ยวผมจะให้เขาร้อง
เอางี้มาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวผมเอาไปจ่อปากเขาเอง
อ่า
คุณเต้นเลย คุณต้องร้องนะใครจะร้อง ก็คืออยู่ว่าสาว คุกเข่านะครั้งนี้คุกเข่าคุกเข่า ส่งมา ก็คืออยู่ว่าสาว
คุกเข่าไง จะอะไรนะ ขอร้องชีวิตเขาฉันขอร้องนะ
อะไรนะลูก อยากง่วงอยากเต้นอีก กูบอกแล้วมันขึ้นเพลงนี้มามันบ่ต้องมายี่สิบนาที
อะไรนะ
อ๋ออยากเต้นเหรอลูก
เอาลองลองลอง ลูก
เอาช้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 าๆก็ได้ไม่ต้องเร็วมาก
น้องจะเต้นขโมยไหม
เดี๋ยวไอ้ น้อง น้องเด้าเป็นไหมลูก น้อง น้องเด้าเป็นไหมคะ เด้ายังไงลองเด้าให้ลูกดูสิอุ้ยอุ้ย น้อง น้องใครใครเคยทำให้น้องเห็นลูก ใครใครลูกใคร แม่เคยทำให้เราเห็นไหม
แม่เคยทำไม่เห็นด้วย
แม่แม่ทำกับใครลูกแม่เคยทำแม่ทำกับพ่อเหรอลูก ทำคนเดียวใช่ไหม อ๋อ พี่มีศักดิ์เป็นน้าหรือเป็นอาเขาเนี่ย
พี่เป็นพี่
เป็นพี่ อ่ะงั้นพี่นุกกับพี่ปายจะให้หนูเจาะนะลูกนะ แต่อย่าจะไปทำตามเขามาก บางครั้งเขาเมาลูกเอามาอ่ะหันหน้ามาลูกมา
ชื่อชื่อน้องเจ้าขาใช่ไหมชื่อน้องเจ้าขาใช่ไหม โอเคป่ะ เอ้ยโอวาสาวแม่ห้างนางนีดา ดีดีเดินส่งมาขายนั่งนี่คือสิ่งที่ดีกับการก็เฮ้ยเจ้า เจ้า เจ้าเจ้าเจ้าเฮ้ยเจ้า เจ้า เจ้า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 
ผมฝากเตือนพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ทางบ้านนะครับ มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานอย่าให้เขาไปไหนมาไหนกับพี่ของเขานะครับ
ไม่
ไม่งั้นจะเป็นแบบนี้
แต่เมื่อกี้เห็นน้องเขาจอดแล้วหน้าน้องเขานิ่งมากเลย
หน้านิ่งมากคงจะคิดในใจแหละเอากูมาทำไม ฮะ เอาแล้วไปอยู่กับยุ่งกับลูกเขาทำไมเนี่ย โอเคเอาเสียงปรบมือให้กับทุกๆคนด้วยครับผม ขอบคุณมากนะ วันนี้ขอบคุณ